ความลับของคำตอบคือคำถาม
และตอนนี้เราก็เดินทางมาที่มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จย่านะคะ อยู่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เมื่อกลายเป็นชิ้นส่วนเล็ก ๆ แล้วนะคะอลูมิเนียมเหล่านี้จะต้องผ่านกระบวนการผ่านขั้นตอนอะไรอีกนะคะ กว่าที่จะกลายมาเป็นขาเทียมที่สมบูรณ์แบบที่ใช้ในขาของคนไข้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปตามดูนะคะ ว่าหน้าตาของอลูมิเนียมเมื่อมาถึงที่นี่จะเปลี่ยนไปอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะ ที่พิการนี่เขาจะแบ่งเป็นสักกี่ระดับ
มีทั้งหมดประมาณ 5 ระดับนะฮะคือระดับแรกๆคือระดับข้อเท้านะฮะ
ค่ะ เท้านี่ใช้อลูมิเนียมสักกี่ชิ้นคะ
ใช้อลูมิเนียม1ชิ้นนะฮะสำหรับยึดเบ้ากับเท้าให้ติดกันนะฮะคือยึดตัวนี้นะฮะ
แบบที่สองล่ะคะ
แบบที่2ก็คือคนไข้ที่ถูกตัดขาระดับใต้เข่านะฮะจากหัวเข่าลงมาเนี่ยมาตรฐานก็คือประมาณ7นิ้วนะครับอลูมิเนียมที่ใช้เป็นส่วนประกอบก็คือถ้วยหนามมีหน้าที่ยึดเบ้าขาเทียมให้มันติดกับอะแดปเตอร์ตัวนี้อันนี้คือตัวนี้
อ๋อน็อตนี่สวมที่เบ้า
ใช่ใช่แล้วก็เอาตัวนี้เป็นตัวยึดเบ้าเนี่ยสวมเข้ามาอย่างเงี้ย
สวมเข้ามา
ครับ แล้วก็เอาตัวแหวนใส่
แหวนนี่ก็จะเป็นเหล็กละ
แหวนเป็นเหล็กแล้วฮะ
ผู้พิการระดับใต้เข่าก็จะใช้อลูมิเนียม
2ชิ้นครับขาขาดระดับนี้เราก็จะมีขาเกษตรให้ด้วยนี่มันจะแตกต่างกันที่เท้านะครับ เท้าอันนี้ได้พัฒนาขึ้นมาทำจากยางรถนะฮะที่เขารีไซเคิลที่เขาทิ้งแล้วเนี่ยเราเอามาขึ้นรูปนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้า อยู่ออฟฟิศ ทำงานออฟฟิศเดินไปตลาดสบายๆเราก็จะมี
ทำงานสบายๆเดินเที่ยว
เท้าอีกแบบหนึ่งให้
ก็หน้าตาก็จะคล้ายๆกับเท้าจริงๆ
ใช่เหมือนเท้าจริงๆ
ลักษณะ
ลักษณะที่3ก็คือขาเทียมระดับตัดชิดเข่านะฮะ
พอดี ค่ะ
ก็คือขาเทียมระดับนี้นะครับ ชิ้นส่วนที่เราเอามาทำขาระดับนี้ก็เหมือนกับชิ้นส่วนที่มาทำขาระดับใต้เข่าอันนี้คือชิ้นส่วนน็อตแบนทำหน้าที่ยึดอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ทำหน้าที่ยึดให้ติดกับหน้าแข้งนะฮะเนี่ย
หน้าแข้ง
หน้าแข้งเทียมนะหลังจากเสร็จแล้วเราก็จะมาเคลือบ
ก็เคลือบให้สวยงาม
สวยงามครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือข้อเข่าเทียมนะฮะอันนี้ก็คือขาขาดอีกระดับที่4ก็คือระดับเหนือเข่าซึ่งระดับเหนือเข่าเนี่ยคนไข้เนี่ยข้อเข่าถูกตัดออกไปแล้ว
อันนี้ ค่ะอันนี้ก็ต้องมีข้อเข่าเทียมแล้ว
ใช่ใช่ที่ทำหน้าที่ เหยียดงอก็จะมีถ้วยหนามเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ ถ้วยหนาม
ถ้วยหนามแล้วก็
น็อตแบน
น็อตแบนน่ะ
อันนี้ก็จะมีอลูมิเนียมอยู่ทั้งหมด2ชิ้น
2ชิ้นแล้วก็ข้างล่างด้วยนะฮะ อันนี้คือ
ก็เป็น3ชิ้น
ระดับสุดท้ายคือคนไข้ที่ถูกตัดสะโพกนะฮะ
ถูกตัดสะโพกไม่มีเลยขาหายหมดเลย
คือกระดูกฟีเมอร์ หายหมดเลย
ค่ะคือ
เหลือแต่กระดูกเชิงกราน อันนี้คือคนไข้ที่ถูกตัดออกไปแล้วฮะ เวลาเราจะนั่งเนี่ยเราก็เนี่ยจะเห็นไหมฮะ
อ๋อ ระดับของการงอได้เนี่ยมันจะมี2ระดับคือระดับ
ข้อสะโพก
อันนี้ก็ระดับหัวเข่า
ระดับหัวเข่าฮะข้อตัวนี้จะทำหน้าที่ ทำให้คนไข้นั่งให้คนไข้เหยียดและงอนะฮะ
ค่ะอลูมิเนียมในนี้มีกี่ชิ้นคะ
มีทั้งหมด4ชิ้นนะฮะ4ชิ้นใหญ่ๆนะฮะชิ้นที่1ก็คือตัวนี้อันนี้เขาเรียกถ้วยวงในนะฮะทำหน้าที่ยึดติดกับเบ้าเบ้าก็คือตัวนี้ที่ทำหล่อมาจากคนไข้
4 ชิ้น ค่ะ เจ้านี่ก็ทำจากอลูมิเนียม
อลูมิเนียมที่ได้รับบริจาคมาอันนี้ก็เหมือนกันครับ
แล้ว ค่ะแล้วตัวนี้ล่ะคะ อลูมิเนียมโอ้นี่ก็เห็นได้ชัดเลยว่าระดับที่ 5ระดับสะโพก
ครับ สะโพก ระดับที่5 สะโพกเนี่ย
ใช้อลูมิเนียมเยอะสุดเลย
เยอะที่สุดฮะ
นี่เหรอ
สวัสดีครับ
เราเคยวัดกันไหมคะว่าอลูมิเนียมสักเท่าไหร่คะที่ใช้ในขาเทียม1ขาค่ะ
ปกตินะฮะไอห่วงอลูมิเนียมนะครับ
ค่ะ
ประมาณ 2,500 ห่วง นะครับก็จะได้ 1 กิโลพอหลอมเสร็จนี่เราจะได้ เนื้ออลูมิเนียมที่จะใช้งานได้เนี่ยประมาณ 7 ขีดหรือประมาณ 700 กรัม 700 กรัมเนี่ยฉีกเป็นชิ้นต่างๆเหล่านี้นะฮะ
ค่ะ
สามารถจะทำขาเทียมได้ 3 ขาเมื่อเราได้ของพวกนี้มาแล้วเนี่ยนะฮะเราก็เอาไปทำขาเทียมให้ผู้พิการนะครับการทำขาเทียมผู้พิการของเรานี่ก็จะเป็นหนึ่งเราทำที่สำนักงานที่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มูลนิธินะฮะ
ค่ะ
อีกวิธีหนึ่งแล้วก็จัดหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่
อืม
ไปยังท้องถิ่นต่างๆในชนบทครับ
อืม